สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงค่ำของมื้อวันที่ สิบห้า เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ แนวทางตัวเลขจากปู่อยู่โคราชนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเลขเทวดาของปู่เนาะค่ะเนาะเอาก่อนที่สิมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางของปู่อยู่โคราชนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใด ที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ พี่น้องคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการนะคะหนึ่งการติดตามหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เป็นกำลังใจดีๆนะคะ ให้ทางรายการเพื่อที่จะได้หาแนวทางตัวเลขดีๆเด็ดๆดังๆ มาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ และที่สำคัญนะคะ การกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งเบิดนะคะอ่าเป็นผลดีกับพ่อแม่พี่น้องได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเพราะว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเวลาที่แอดลงคลิปไปนะคะ ทาง YouTube ก็สิได้แจ้งเตือนไปหาพ่อแม่พี่น้อง ส่งตรงไปให้พ่อแม่พี่น้องทั้งโทรศัพท์เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องสิได้เห็นตัวเลขแนวทางก่อนหมู่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เอามื้อนี้นะคะ แนวทางตัวเลขของปู่อยู่โคราชนะคะแอดลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งดึกเกินไปหน่อยนะคะอ่าขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ พี่น้องคะตัวเลขของปู่อยู่โคราชโค้งสุดท้ายมื้อนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ก่อนที่สิไปเบิ่งตัวเลขสรุปของปู่อยู่โคราชนะคะ พี่น้องคะแอดกับภาพพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งตัวเลขที่ปู่แล้วส่งเข้ามาให้แอดทั้งไลน์นะคะ เป็นตัวเลขขันน้ำมนต์เป็นเลขเทวดาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะ แล้วก็คิดในใจว่าตัวเลขที่ปู่เราส่งมาให้เนี่ยเป็นตัวใดนะคะสิตรงกันกับที่ปู่เรา จับคู่ให้บ่ที่เราแปลตัวเลขออกมาให้บ่นะคะ พี่น้องคะท้ายคลิปนี้มีสรุปนะคะพ่อแม่พี่น้องมีสรุปให้พ่อแม่พี่น้องได้อ่าได้เบิ่งกันนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขคู่แรกที่ปู่เราส่งเข้ามาให้แอดนะคะ เป็นตัวเลขคู่แรกที่ปู่เราส่งเข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้องคะอันนี้เป็นคู่ที่สองเป็นตัวเลขสามตัวนะคะที่ปู่เราส่งเข้ามาแล้วแอดก็อ่านำตัวเลขชุดนี้ ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะบัดนี้นะคะ มีตัวเลขอีกคู่หนึงนะคะ เป็นตัวเลขสามตัวที่ปู่เล่าของก็สิส่งเข้ามาให้แอดในมื้อนี้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องแอดก็เลยอ่าอยากนำมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็ซอยกันตีซอยกันแปลนะคะ ว่าตัวเลข ที่ปู่เราส่งมาให้เนี่ย อ่าเป็นตัวใดสิตรงกันกับของปู่เราสรุปให้ในท้ายคลิปบอนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอันนี้เป็นตัวเลขสามตัว เทื่อที่สองที่ปู่เราส่งเข้ามาให้แอดนะคะเป็นคลิปที่สองเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอากระเบิงตัวเลขไปนะคะตัวเลขก็ชัดมากๆเลยนะคะเลขเทวดาของปู่นี่ชัดชัดเจนมากๆเลยนะคะอันนี้นะคะพี่น้องคะเป็นคู่ที่สามมือนี้ที่ปู่เราส่งมาให้แอดนะคะพี่น้องคะเลขชุดนี้เป็น คู่ที่สามแล้วก็ชัดมากๆเลยนะคะตัวเลขของของอ่าของปู่ส่งมาให้นะคะพี่น้องคะเลขเทวดาของปู่ชัดมากๆตรงใดก็ให้พ่อแม่พี่น้อง พิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งนะคะบัดนี้แอดกสิพาพ่อแม่พี่น้องมา มาเบิ่งสรุปตัวเลขนะคะที่ปู่เราส่งเข้ามาให้แอดนะคะทั้งตัวเลขชุดบนแล้วก็ชุดล่างเม็ดเดียวนะคะพี่น้องคะสิตรงกันกับที่พ่อแม่พี่น้องคิดไว้ในใจบ่นะคะพี่น้องมารับชมสรุปโค้งสุดท้าย ท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขของปู่อยู่โคราชนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะวันนี้แอดมี่แนวทางของปู่อยู่โคราชนะคะมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เป็นโค้งสุดท้ายของปู่นะคะที่ปู่เราได้ส่งเข้ามาให้แอดส่งเข้ามาให้แอดมื้อนี้ล่ะพี่น้องพร้อมกันกับเลขน้ำตาเทียนเลขเทวดานะคะที่ปู่เราส่งเข้ามาเนาะค่ะเนาะเอาเฮาก็มาเบิ่งพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับแนวทางของปู่อยู่โคราชนะคะแอดสรุป มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งในคลิปนี้คลิปเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อ่าอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับตัวเลขชุดบนนะคะพี่น้องคะชุดบนนะคะ บน แปด ศูนย์เก้านะคะพี่น้องคะแปดศูนย์เก้า หนึ่งเก้าห้านะคะเก้า หนึ่งห้ามื้อนี้เพิ่มเติมเข้ามาหนึ่งเก้าห้ากับเก้าหนึ่งห้านะคะที่ปู่เราอ่าส่งเข้ามาให้ในไลน์เนาะพี่น้องเนาะ เอาตัวเลขสามตัวในคลิปนี้มีสามคู่ค่ะแล้วก็เลขสองตัวบนนะคะตัดออกมาจากตัวเลขสามตัวนะคะพี่น้องคะกสิมีศูนย์แปด ศูนย์เก้า เก้าห้า หนึ่งห้า หนึ่งเก้านะคะอันนี้ชุดบนเด้อพี่น้องเด้อชุดบนนะคะโค้งสุดท้ายนะคะส่วนตัวเลขชุดล่างนะคะพี่น้องคะชุดล่างนะคะ ล่าง เม็ดเดียวคือสองสี่เด้อพี่น้องเด้อตั้งแต่ปู่เราปล่อยตองหวดมาเนี่ยล่างกับสองสี่บ่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะพี่น้องคะยังคงเป็นสองสี่คือเก่านะคะแล้วก็บ่ได้เพิ่มเติมเข้ามานะคะสำหรับชุดล่างเพิ่มเติมแต่ตัวเลขชุดบนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แปดศูนย์เก้า แปดศูนย์เก้า หนึ่งเก้าห้า เก้าหนึ่งห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เก้าห้าหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งเก้าล่างสองสี่เด้อพี่น้องเด้อมีซ้ำนี้นะคะสำหรับแนวทางของปู่อยู่โคราชนะคะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ แคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมค่ะพี่น้องคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังปังค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากปู่อยู่โคราชนะคะพี่น้องคะตัวเลขทุกโตมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกทุกโตนะคะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขของปู่อยู่โคราชค่ะตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของปู่ก็มีเพียงซ้ำนี้นะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ